น้องนางเอิ้นมาดูหัน ตั้งแต่ว่าได้ผัวจักหน้าตาจังใดเอ้ย
ตั้งแต่ว่าได้มาอยู่กันกับน้องนางหาเชนครั้งแรก หน้าตากระจบเจือเนาะ ได้ผัวรอแล้วสันนี่น้องนางกะน้องหน้า ซื้อน้องซอยจักปีแล้วเจ้าน้อง
18
18น้องนางเด้
4 หาก็เต็ม
14หาสิเต็มแสดงว่าตอนอยู่กับผัวเอาอยู่กับผัวครั้งแรกนี่13อ๋อ13 ปีกับ18เดือนกัน กับบ่หลายปานใดเนาะ
อืม
เอื้อยกับอายยังเดือนกันนั่นหลายเติบ
แม่นนะ 5 ปี6ปีแล้ว
แต่ว่าหน้าเอื้อยไปกว่าอ้ายเลยตอนนี้ ไปเฮ็ดเวียกหยังก็เมื่อบ้านน่ะเนาะ
เฮ็ดเรือนเขา
เฮ็ดเฮือน
โดย
เฮ็ดน้ำพอบ่
เฮ็ดนำลุงแบบ หมู่พ่อนี่
ลุงน้ำหมูพอ
วันนี้ก็มาขอเป็นลูกมือสร้างหมานบัดนี้
ไปย่อปูนช่วยเพิ่นดิ กับสบายดีสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนาเลาะ แคมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้มาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะ ทางศูนย์ก็ได้เข้ามาที่หมู่บ้านปาน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะครอบครัว ที่เฮาเคย สุดซอยตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิมาถามทั้งเอื้อยเพิ่นหลังจากที่ว่า เห็นผู้มีพระคุณมาหาเมื่อนั้นความรู้สึกเป็นจังใด เนาะ เรามาถามความรู้สึกของเอื้อยเพิ่นก่อน ว่าเป็นจังใดเนาะเนาะ วันนี้ก็เอา บรรยากาศแบบบ่ฮ้อนบ่หนาวพ่อพี่น้องเอ้ยดีเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะ โอ้ สีเฮือนสีซาน น้องเอ้ย สีบ่เปลี่ยนบ่แปลง โอ้วันนี้เราออกมานั่งอยู่นอกวันนี้ แต่ก็เรานั่งอยู่ในหู อันนี้เป็นหยังคือหย่อยขาวๆเนาะ สีฟ้ากวนตา ไป ขอเขาเอื้อนหน่อยเด้อ เปิดได้จังคอเลยนี่ <laughs> โอ้ FC ว่าคักแต่เฮือนเอ้ยบันตา สี งาม บ่ตายสี นะ กินข้าวกินน้ำนะบ่ทางนี้
ยัง
โอ้สบายดี โอ้ย น้องนางให้กินยัง ฮะ
หามีดลอก
โอ้สบายดี หามีดลอกมาหุ่ง
มีดจะไปใส่
เอ้า สั่งว่าแท้ ตำหุ่งบัดนี้ มีดมีดวงเดียวบ่
โดย
โอ้แสดงว่าเพิ่นขายปลาแดกได้เนาะ กลิ่นหอมปลาแดก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข้าไปเบิ่งทางเฮือนครัวก่อนบ่ได้เห็นแต่เหิงได้เฮือนครัวนี่
โดย
หมองครัวอยู่ครัวกิน อ้าว เป็นหนึ่งข้าวอยู่ดุมผู้ นี่ก็เป็นเฮือน ที่ว่าเพิ่นเอาไว้เก็บเครื่อง เสียแท้ร่นสิทับคนได้นี่เนาะ อ้าวบ่นาง เจ้าหนึ่งข้าวอยู่พุ่นบ่
แม่น
ก็บ่นึ่งอยู่นี่ซะเนาะ
หนึ่งนี่มันเป็นปูนนะลูกจู้ใส่แต่ยามผลว่าแล้วตกแรงนะลูกไปจู้พุ่น
โอ้ลงไปดังอยู่พุ่น
แม่น
มันจังใจเฟื่อนซะยังกับบ่ยามมันดำ ขึ้นไหมเนาะ
นี่ก็ยังดำ
โอ้ <laughs> นี่ยังดำได้ เขาขี้เมียงเลย แม่นได้อายฟืนอายไฟมันบ่คือเฮาหนึ่งแก๊สได้ว่าหนึ่งทานได้เนาะ แบบนี้แล้วนี่มันเฮาใช้ไฟแฮมก็ดวกมันดำเบิดเลยแต่ย้ายไปหนึ่งอยู่พุ่น โอ้ตากหมกพริกที่แม่บิ้งเอาให้อันบ่ ตากแห้งไว้จะได้กินโดน ให้ไว้สิตำหุงก็เจาะนมบัดนี้
สดน้องก่อน
เฮือนครัว เนาะ เฮือนครัวน้องนาง เช็ดกินนะให้แม่กินนะ
ยังบ่ฮู้ตามฮู้ก่อน
ตำหุงก่อน ตู้เย็นใช้ไม่ได้บ่
ได้
มียังในตู้เย็นนะเฮ้ย ฮะขอเบิ่งหน่อยเด้อ
ตู้เย็นยังบ่ทันได้
เปิดก่อน มีหยังมีชิ้นมีหยังบ่
หมูมี
โอ้มาทำนี่แล้วตู้เย็นเนาะ หนึ่งพัก ยังใส่สิพืชอยู่ในนะชิ้นปะ
อันนี้นะแม่เจ้าไผ่มาให้แม่ไปเถอะ ป้ามาให้
นี่ได้ตามแจวหนึ่งพักชูแม่กินข้าวสารด้วยข้าวเปลือกน้องนางนี่นะเออข้าวเปลือก
เนี่ยข้าวสารนี่
อ๋อ ได้จักสอบปีนี้
สอง
ก็สองสอบ สองสอบ คือข้าวที่ว่านาจะเฮ็ดกับผัวนี่บ่
แม่
สองสอบ เช็ดยังไงนั่นน่ะ
ส่งนม
ส่งนม
เลย
ไผกิน เจ้า เอ้ากินนมนี่บ่
กินนมมันนี่แหละอีเมลว่าเอามาส่งได้
คนนมมันคนท้องนะ
บ่น้องคนท้องยังบ่ทันซื้อ
เอ้าก็กินนมนี่เจ้านะ
อีเมลว่าเอามาส่งก็ได้เนาะ
ถ้าว่าท้องใหญ่อย่ากินเด้อ มันบ่ดี
โดย
เฮ็ดให้น้อยมันมีธาตุน้ำตาล ค่อนหวาน
บ่เฮาเฮ็ดแบบจืดๆนะ
ถ้าไปมีเงินหันซื้อนมมันไดนั่นธรรมดาเอานมมันดานมจืดนมกล่องน่ะมากินเอาเด้อน้องเด้อนมมันนี่หั่นมันบ่ดี เพราะว่า เช็ดให้เด็กน้อยมีไขมันหลายแล้วก็มีธาตุน้ำตาล พอนมกามะลิเนาะนมใส่ข้าวจี้มันหวานแล้วได้ตัวนี้นะ
แม่
แต่ว่านมมันนี่ก็กล่องหนึ่ง12อัน22,000นะบ่
แม่น
ป้าเขาเอ้ยขาย4,000กีบหนึ่ง
<laughs> มันแพง
โพดโพเนาะ ซื้อนมมานี่อัน22เลยจะซื้อนมกล่องก็ได้3กล่องได้มันจะก็เฮามีเงินอยู่ทำเฮากินได้
แม่
เป็นท้องเนาะท้องได้3 เดือนได้เมื่อยได้ช่วงนี้ ท้องอ่อนนี่
ว่ามื้อตลาดว่าสิไปซื้อนมอันนั้นมา นมเหมือนคนท้อง
บ่ท้องน้อยนี่ยังบ่พอกินก็ได้ให้ท้องใหญ่สักหน่อยก่อนสบายดีลูก
สบายดี
มานี่มานี่ มานี่ก่อนกินบ่ได้ขนมนะ
เบิดแล้ว
อ้าวว่าสิมาขอกินน้ำอยู่ บ่อย่าเครียดนะว่าวันนี้นะ บอกมื้อนั้นเครียดยังมื้อนั้นถามแน่ บ่ละเครียดยังมื้อน่ะ เครียดบ่มีเงินไปโรงเรียนเหรอวะ อ้า เอา
จะเครียดยังบ่เป่าบ่ทิ้งเลย
เครียดยังบ่ปากบ่ตีงเลย บ่
แบบลุง
ใส่น้องอันอาทิตย์ด้วยจ้ะ
อาทิตย์เพิ่นไปลิ้นน้ำไอ้จัวเพิ่นลิ้นน้ำหมู่เพิ่นผู้เพิ่นบวชแล้วเพิ่นก็ไปลิ้นน้ำ
อยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นอยู่บ้านปะนางบ่อนลุงห้านเบียดลุงนะ
ก็ตัดแบบนั้น
มันหลายโพด
โหแบ่งตาม
โดย
คักได้หงหงนี่นะมาแต่ปากเซ่ผลได้ผักหญ้ายังไง สิตำหงหงบัดนี้ อ่ะให้น้องนางให้กินนะมา หาทั้งเอื้อยแล้วก่อน นางแบบ นางตากแดดได้บ่นี่มีใครในได้บ่ดาวปานใดเนาะ
โดย สองมื้อเลยฮ้อน
เลย สองมื้อนะฮ้อนว่าอากาศก็โอเคอยู่มื้อนี้
โดย
มาในเฮือนนี่บ่ได้เอื้อย
แม่นแหละ
โอ้
ว่าเพิ่นมาเลี้ยง
เห็นเพิ่นมาเนี่ยเห็นตลอด กำลังสิตำหุ่งพุ่นนะ เฮ็ดกิน ตำแจ่วคักๆแล้วก็หนึ่งพักหนึ่งก็โอเคอยู่ได้กินนะบ่
หนึ่งนะโดย
แซ่บบ่
นี่ก็หนึ่ง
เช้านี่ก็หนึ่ง
โดยแซ่บ จะคือมังน้ำเนาะนะสาวมากอีหยัง
มา เพิ่นเอิ้นมากอิหยังก็มักเซเวอร์ มักเซเวอร์เพิ่นสิผัดใส่หมู
โดย
ขวดจะชิ้นหมูก็ได้ ไปลูกไป ขวดจะชิ้นหมูผัด ต้มจืดต้มจืด
เนาะ
แม่นเขายังกินสองมื้อเลยค่ะว่า หนึ่งกูมื้อกูมื้อ
โดย
หนึ่งอันนาหมักน้ำหมักหยัง เมื่อนเออเมื่อนหนึ่งหมักน้ำบ่หมักน้ำน้ำเอื้อยอะไรหมักเซเวอร์
เออ
หมักเซเวอร์
โดย
ถ้าเอื้อยเรากลับแล้วกลับลงปากเซล่ะ
โดย
ลงปากเซแล้วจังขึ้นเวียงแล้วก็จังข้ามไปอันจังไปต่างประเทศบัดนี้นะ
มื้อใดนี่เนาะเพิ่นว่าอีกบ่พี่นาน
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาอีกบ่เนาะ
โดย ปีนี้ก็ยังบ่คิดบ่ฝันเพิ่นสิมาเนาะ
เจ้าบ่ได้เจ้าคิดว่าเพิ่นสิมา นำมาแบบฉุกเฉินเนาะ
โดย
มาสะทันหัน
อืม
มาแบบสะพายด้วยนะมากะ
เอ้ยเตรียมตั้งแล้วมาบ่ทัน
ฮะ
เอ้ยบ่ได้ตั้งตัวยังซ้ำ
ไม่ตั้งตัวเลย เออ
บ่จักซ้ำเอ้ย
มีไผชนได้แกเราก็บ่ได้บอกไผเนาะ
โดย
มา เป็นจังไดเอ้ยความรู้สึกเห็นเรา
ดีใจ
ดีใจ
โดย บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมอีก
คิดว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมอีกคิดว่าแล้วแล้ว ชาตินี้สิบ่เห็นเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เออไม่เก่าแล้วเราก็บ่ได้ให้บ่ได้เครียดเนาะ
โดย
แต่ลูกสาวและ ของนาง เจ้าแนะนำให้เพิ่นกินนมมันนั่นบ่นมกามะลิปองบ่เพิ่นเอาแม่บอกให้มาส่งกินเพิ่นว่า บ่ให้เพิ่นกินกะยาท้องมันสิเฮ็ดให้เด็กน้อยมีธาตุน้ำตาลแต่นั่งในอยู่ในท้อง
มันหวานเนาะ
แม่นเป็นนมข้าวจี ถ้าน้องเพิ่นได้เงินจากผัวมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ซื้อนมจืดมากิน นมจืดอ๋อชื่อนมนี่ก็22นะนมนั่นได้3กล่องนะเฮาก็กินมื้อละกล่องก็ได้ เนาะ
เอ้ยบ่ได้แนะนำให้กินในของหวาน
เพิ่นว่าแม่เฮาให้เอามาส่งกินเพิ่น <laughs> น้องนางกี่ตัวแล้วซั่น
คิดยาก
คืออยากกินแนวหวาน
ไปกินหวานกันแห้งเลยเนาะ
ถ้าท้องประมาณ6 เดือน 7 เดือนนี่ยิ่งบ่แนะนำให้กินเลยเพราะว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยมีไขมัน อัด
โดย
เพราะว่านมตัวนี้หันมันเกี่ยวกับนมใส่ข้าวจีเนาะมันบ่เกี่ยวมันบ่ได้มีประโยชน์กับคนท้องคนใส่เลย
แต่พวกขนมหวานๆเอ้ยก็ยังบ่อยากให้เพิ่นกินนะ
ตอนนี้หันกินได้อยู่ตอนนี้นะแต่ว่าบัดท้องใหญ่เพิ่นแล้ว อยู่กับเจ้าเลยบัดนี้บ่ไปน้ำผัว
บ่ได้ไป
อ๋อ
คำพวกเมื่ออันขึ้นไปนั่นก็ขึ้นไปขึ้นยาเพิ่นขึ้นไปอัน คุณมันช่วยยา
วันนี้แล้วเราบอกคุณมัน
ก็คือสิแล้วแล้วนะว่า
ผัวน้องนางยังอยู่พุ่นบ่อยู่บ้านพุ่นบ่
ลงมาแล้วคืนนี้
ลงมาแล้ว
โดยอยู่ในเฮือน
อยู่ในเฮือน โอ้ที่ขี่รถไปกับน้องนางนั่นบ่
โดย
โอ้ใช้องค์หน้าน้องเคยนี่กว่า <laughs> น้องนางเอิ้นมาดูหั่น ตั้งแต่ว่าได้ผัวจักหน้าตาจังใดเอ้ยยังบ่เคยเห็นหน้าตาน้องเคยนี่
มากันเบิ่งในลูก
จักอยู่บ่เอ้ยบุญนี่
ช่วยเอ้ย
ชื่อหยังก็
มาลูกช่วย
ซอย
โดยช่วย
เออ
ซอย
บ่าวช่วย
เบาซอย
โดย
ซอยบ่แม่นซอยบ่
เออ
บ่แม่น
ซอยบ่
ซอยแบบว่าเฮาซอยคนอย่างนี้บ่
ซอย ซอยคือซอยหมู
โอ้
โอ้นี่เด้สบายด้ี
เด
โอ้นี่เด้น่ะนางมานั่งเฮียงข้างกันดูมานั่งเฮียงดูค่ะเบิ่งดูค่ะ โอ้
บ่ได้ไปเวียกว่ามื้อนี้
บ่
เอานางไก่แท้กล้องมาถึงเลย <laughs> ยังไง โอ
ใช่มานั่ง้นี่
ตั้งแต่ว่าได้มาอยู่กันกับน้องนางอาเชนครั้งแรก หน้าตากระจบเจือเนาะ ได้ผัวรอแล้วสันนี่น้องนางอ่ะ
เออเล่นแต่โทรศัพท์
แม่น
นั่งลงลูก
เข้ากันอยู่เด้เนาะ
นั่งรอ โทรอะไรอยากเล่นแต่โทรศัพท์
<laughs> ย่าดอกย่าดอกปล่อยเพิ่นนั่นแหละ
อย่าเพิ่นโลดไปปล่อยเพิ่นไปนั่นเพิ่นโลด ไปจะไปหาไส
น้องหน้า ซื้อน้องซอยจักปีแล้วเจ้าน้อง
18
18น้องนางเด้
สี่หาก็เต็ม
14หาสิเต็มแสดงว่าตอนอยู่กับผัวเอาอยู่กับผัวครั้งแรกนี่13อ๋อ13 ปีกับ18เดือนกัน กับบ่หลายปานใดเนาะ
อืม
เอื้อยกับอ้ายยังเดือนกันนั่นหลายเติบ
นั่นนะว่า5 ปี6ปีแล้ว
แต่ว่าหน้าเอื้อยไปกว่าอ้ายเลยตอนนี้ <laughs> ไปเฮ็ดเวียกหยังก็เมื่อบ้านน่ะเนาะ
เฮ็ดเรือนเขา
เฮ็ดเฮือน
โดย
เฮ็ดน้ำพอบ่
เฮ็ดนำลุงแบบ หมู่พ่อนี่
ลุงน้ำหมูพอ
วันนี้ก็มาขอเป็นลูกมือสร้างหมานบัดนี้
ไปย่อปูนช่วยเพิ่นติ
อืม
คือนี่หันมานี่คือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่เพิ่นพักบ่
เฮ็ดอยู่
เออแต่ว่าพักมาหาเมียก่อน
โดย
วางแผนเดือนได้สิแต่งงานกัน เอาเอื้อยสิได้หาเงินมาผูกคอต่อแขนน้องนุ่งได้เนาะ บอกกับล่วงหน้าได้เฮ้ยบอกกับท่านหันห่วยบ่ถูกมันสดบ่มีเงินมาผูกแขนได้
อืม
แต่ว่าตามหลักโบราณเพิ่นบอกว่าถ้าท้องนี่เพิ่นก็สิผูกแขนก็ไล่เนาะ นั่นจะถือว่าบ้านเฮาบ่ถือบ้านเฮา เฮาก็ยังท้องถือว่าอันแต่งงาน
ตอนแต่งงานเพิ่นก็
คันท้องอ่อน
4
ท้อง
ใกล้อยู่
เดือน
4เดือน5 เดือน
นะสาว
อืม
คันท้องแก่ไปแล้วก็อยากยาแหละ
มันยาก
เออ
โดย
อืม
มึงแต่ท้องอ่อนๆซ้ำนี่เสอะ เขาบ้านเอื้อยเสอะอุ้มน้อยเขานั่งพักขวัญน้ำ
อืมอืมอืม
อ๋อ ท่านก็รอถ้าเอาลูกกันนะนั่งเขาขอน้ำจะได้เงินน้ำลูกน้ำพ่อ
แม่น สิได้อันพี่อันตับไก่แล้วเหรอ
แม่น แต่แม่นว่าลูกก็น้อยได้เพิ่นบ่ผูกให้อีกหน่อยก็ต้องหาลูกว่ากำลังคานต้องหยังในน้อยนึงผูกแขนจะได้เงินสามคนเลยบาทนี่ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยดื้อตืมกัน บัดมีแต่พ่อกับแม่ผูกแต่สองคนได้ ก็ยังคิดผิดอยู่ผูกแขนแต่ว่าโอ้ยสิให้น้องพิงใหญ่กันก็ยังผูกแขนว่าจะได้เงินน้ำลูกอีก
เออ
ครั้งแรกเนาะเห็นหน้าน้องเคยนี่แหละพ่อพี่น้องไอ้ผัวน้องนาง ก็
โดย
ฮู้จักเอื้อยอยู่บ่ บ่ฮู้เคยเห็นบ่ บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นต่างคนต่างบ่เคยเห็นกันเนาะ
โดย
เห็นอยู่น้องนางขี่รถผ่านคิดว่าเพิ่นไปกับไผวะแต่บ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วจักมื้อสิเมื่อวันนี้
มื้ออื่นก็มา
มื้ออื่น
โดย
อ๋อมื้ออื่นน่ะแม่นเมื่อ คือนี่คือมาเยี่ยมเมียแล้วก็เมื่อเพิ่นให้ค่าแรงรายวันบ่ คือคิดเป็นหลัง
เป็นหลัก
หลังหนึ่ง
แบบมุงซื่อๆ
เฮ็ดมุงหลังคา
มุงหลังคา
โดย
คือจบงานนี่เพิ่นให้หลังละเท่าไหร่ให้น้อง
4,500,000
4,500,000สมมุติว่าจบหลังหนึ่ง
โดย
ต่อหลังให้4,500,000โอ้ก็โอเคแล้วพอได้มาเลี้ยงลูกเมียแม่เฒ่าอีแน่เบิ่งเราเด้อน้องเด้อ
โดย
แม่เฒ่าก็จักสิว่าจังใดแต่เราก็ให้ลูกเขยบ่เป็นดอกเบิ่งทรงเด้อ <laughs> ให้เป็นอยู่บ่เอ่ย ฮะเราให้อยู่บ่ขามานี่เออเราการเราให้ก็อย่างนี้ติของบ่ได้ยินเราให้
เนี่ยพูดเท่านั้นหัวแล้วเจ้าพูดให้เจ้าว่าให้เจ้าว่า เนาะ
อืม แน่เนาะ
เออ
มือผ่านมากับผู้มีพระคุณกับน้องนางกับมาเยี่ยมเพิ่นกับบ่เห็นเจ้าซ้ำ
อืม
ท่านก็มาแบบกะทันหัน มานาง เป็นหยังคือให้ถามความรู้สึกแหน่ มื้อนั้นนะ
บ่คิดว่าแม่สิมาหาอีก
เออบ่คิดว่าเพิ่นสิได้เห็นหน้าเพิ่นอีก แบบดีใจ อืมดีแล้วเนาะ เอ้ยก็มาทางเรือนน้องอ้ำได้แวะมาดิดน้ำหักแพงกันคือเก่ามีหยังก็โทรหาเด้อ
โดย
โดย ผูกคอต่อแขนก็คือว่าแหละลูกใหญ่จังผูกก็ได้ หักแพงกันแด้น้องเอ้ยโยมกันได้
โดย
มาให้เครียดกันแหละน้อยนมเอากันดีแหละจะได้พากันสั่งซา ในอยู่ร่วมกันได้เนาะ ไปฮู้จักกันจังไดเริ่มถาม
นำโทรศัพท์
มึงโทรศัพท์
โดย
เจ้าก็เฮียนบ่ แต่ว่าน้องนางในเฮียนตอนนั้นเนาะ แม่นบ่น้องนางจะเฮียนบ่ตอนนั้นฮู้จักกับผัวในเฮียนบ่
เรียน
อ๋อได้มีเฟซกัน ไปจีบกันก่อน เอ้าหัวบาดเลย อายได้เราเขินได้เลยไปถามแบบนี้แล้ววะ กะพ่อแม่พี่น้อง FC กะสิฮู้แหละเนาะน้องนางเพิ่นกะ ได้อยู่ร่วมกันได้จนได้นะฮักแพงกัน เบิ่งไม่เฒ่าตาหน้าอย่างแหละ ก็ ไปสันมีแต่ว่าเฮาก็สิได้กลับก่อนปาล่าป้าไปเอาปิโป้ป้าลูกป้า ไปบ่ไปเอาปิโป้ไปอยู่รถผู้
เบิด แล้วว่าไอ้พ่อเพิ่นน่ะ
ปิโป้เบิดแล้วบ่ไปวิ่งให้นะ
เบิด
เดียวว่าค่ำ
ตื่น
เอา
เช้ามาเบิดแล้ว ถามหาถามหากินวันนี้เบิดแล้วว่ะ
กินพิลึกแท้บ่ได้เป็นบัดบ่
ปกติ
ปกติเลย
คนมึน
อ้าวโธ่
วัดบ่กล้ากินนะรุ่น
วัดบ่กล้ากินเลยแต่ว่าเพิ่นหน้าอันว่านั่นเนาะตุ้ยขึ้นเนาะอังละ มาเทื่อเพิ่นน้องสถิตยังเหมือนแต่สถิตนั่นแหละ
เออ
ไม่ได้ชูอยู่ดอกลาย
ฮะ เนี่ยรถ
บอกไปหาขี้ซี่ก็ไปลิ้น
น้อย
อืมก็ไปซื้อ
ไปซะละไปเอาปิโป้ไป
เอาว่าเอาว่า
เอาอยู่รถไป
เอาว่า
โอเคจ้ะน้องนางเอ้ยไปเฮ็ดกินชูแม่เด้อนางเด้อเอ้ยกลับก่อนบัดนี้เนาะอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
ขอบคุณบ่าวน้าสาวหลายๆเด้อที่มาเวียนหาเอ้ยคอยบ่าวน้าสาวดีๆเฮง
ไป
ปรารถนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นเด้อนะบ่าวน้าสาว
ไปเอาไป
โดยส
เด้อสา
เออ
าธุเนาะไปล่ะไปเอาปีโป้ไป ยิ้มก่อนได้จึงไปเอานะยิ้มก่อนยิ้มมึงดูค่ะหน้าบูดแท้นี่คนยังมืดอยู่เนาะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไปไปไป ยังไง ไปเอ้ยไปเฮ็ดกินให้แม่ปะ
สายมืด
สายมืดลองยิ้มมึงดูค่ะ ยิ้มดู
เยี่ยมเลยว่า
ยิ้ม บุมีเกิบโอ้ที่บุยิ้มเนี่ยบุมีเกิบ ไปไป บ่ได้มีหรอกเมื่อไรก็หน้าบูดแล้วนะบุมีเงินไปโรงเรียน ไปเครียดบ่บุมีเงินไปโรงเรียนเห็นไหม ไปไปเอาไปโป้น้ำพอน้องพิงไป เกือบเจ้าไปใช้ชาตะกี้นะ จะไปโรงเรียนได้เจ้าใส่เกือบบ่ซะ บ่ จะบ่ได้มีเกือบบ่ไปโรงเรียนนะ ถ้าจะอะไรเงินไม่วิ่งเอาหายไปเมื่อนั้นน่ะเบิดแล้ว แน่ <laughs> ไป เอา อ่ะไปกินนะหำเด้อขอบใจก่อน ไปวันนี้บ๊ายบายก่อน โอเค ไปโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็ได้ขอ จบคลิปก่อนเด้อน้องเขามาเยี่ยมมายามทั้งครอบครัวของเอ้ยบรรตาพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะไปแล้วสบายดี